สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ FC <laughs> ปล่อยสะใจดิ
<chuckles>
พี่พรนะครับ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
<coughs>
ทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ FC
อืม
พรุ่งนี้กูไปแน่นอนนะ กูไปกูไม่น้ำลายกูไม่ได้กระจอกเหมือนมึง
<chuckles> กดไลค์ให้ด้วยค่ะ
กูพูดนะคำไหนคำนั้นว่ากูไปกูคือกูไป
อืม อันที่จริงแล้วกูอยากเจอมึงเลยอ่ะ
กูอยากเจอมึงเลยมึงไปได้ไหมพรุ่งนี้ถ้าไม่มีเงิน
อืม ไปได้ไหม
มึงขอกับ FC ยังได้ไหมค่าน้ำมันน่ะ
เออ เออลงทุนหน่อย
ลงทุนหน่อย
ไม่มีเงินค่าน้ำมันหายืมมาก่อน
ไปหายืมมาก่อนไปเอาความจริงออกมาพูดให้
เออ <chuckles>
FC ไลฟ์สดให้กันดูเลย
แม้ตอนแรกกูก็จะไม่ยุ่งหรอกกูก็จะไม่ยุ่งหรอกนะกูจะให้เป็นผลงานของงานสามชั้นไป
ต่อเจ้าหน้าที่เลย
ตอนนี้กูเอาด้วยละนะเออเพราะอะไรเพราะมึงมาแตะกู
ทีแรกว่า จะให้สามชั้นทำงานไปนะว่าจะเราเป็นแค่กองแตกเราคอยเชียร์
เออ ถ้าเป็นผลงานก็ ผลงานของ สามชั้นไปเออนะ
นะครับพี่น้อง
ตอนแรกกูไม่ได้อะไรด้วยจริงๆนะกูแค่เอามาพูดเป็นคอนเทนต์กูยังพูดอยู่เลยว่ากูไม่ได้มีส่วน
กูทำคอนเทนต์
เออทีนี้กูร่วมแล้วนะเออ
<laughs> กูร่วมแล้วมึงวกมา
เออมึงวกมาหากู
มึงเอาเจ้าหน้าที่มา
มึงไปเร่งรัดเขาเลยให้รีบออกมา
ให้รีบออกมา
ในที่ของกูอ่ะอืม
มันจะได้โฉนดเร็วขึ้น <laughs> แต่มันแกล้งออกมา
อืม เออ
เพื่อเอาใจ FC มัน
พูดเอาใจบอกเอาใจ FC บอก
เอาใจ FC มันก็รู้อยู่แล้ว
แต่มันกระทบกระเทือนจิตใจกูนะ
<laughs>
<laughs> เออมันกระทบกระเทือนจิตใจกู
มันโกหก FC มันเนี่ยมาหลายครั้งแล้วแต่มี
อืม
FC ไปหลงเชื่อมันนะครับเพราะอะไรมันเป็นนักกฎหมายใช่ไหม
<coughs> อืม
มันพูด มันมีวาทศิลป์ในการพูดใช่ไหมพี่น้องเนาะมีความรู้
อืม
มีการโน้มน้าวจิตใจนะครับอันนี้เราพูดแบบนี้เขาไม่เชื่อเราหรอกพี่น้องคนเราเนาะถึงเราจะพูดจริงแค่ไหนเขาก็ไม่อยากเชื่อนะเพราะอะไรเราข้าราษฎรเต็มขั้น
อืม กูก็ไม่ได้รู้จักเจ้าใหญ่นายโตหรอก
ครับผมไม่รู้จักใคร
อ๋อมันมีอยู่มีสองพี่น้องอยู่สองพี่น้องน่ะ
โอ้ยรู้ <laughs>
รู้จักคนนู้นรู้จักคนนี้เออรู้จักโอ้โหถึงขั้นผู้กงผู้กะโอ้กูไม่รู้จักใคร
ครับผู้การ อัยการ
เออ
ดีระบบคนบนท่านผบ.ตร.คนเก่าผู้ไหนมันจะโทรไปหา
เอา ไปลากกลับคืนมา
กลับมาต้องมาก่อนมาช่วยหนูก่อนมา
<laughs> เออ
หนูซื้อขายที่ดินป่าสงวนมา
เออ มาช่วยหนูหน่อยเหรอ
ช่วยหนูหน่อยมา
นี่มีคนคุกคามเหรอ
มีคนคุกคาม
<laughs>
ข่มขู่ข่มเหง
เออ
ว่า
มีคนคุกคามเออมีคนรังแก
ทับรังแกแบบไหน
เออ <chuckles> จะ
ทำไมมึงไม่พูดชัดเจน
เออ พูดชัดเจนไปดิว่าเข้ามาทำไม
เขาไปร้องขอตรวจสอบเรื่องการซื้อขายที่ดินในเขตป่าอุทยาน
อืม
นะครับ ตอนนี้ก็มีคนเอาอะไรออกมาโชว์ เอาอะไร
<chuckles> เอาสมุดเกษตรกร
เอาสมุดเกษตรกรพี่น้องเอ้ยนะครับ
<laughs> มันไม่ได้เป็นเอกสารสิทธิ์ในการถือครอง <laughs> มัน
บันเทิงล่ะพี่น้อง ออกมาโพสต์ชุมชนโดยอีใคร
มัน
อีจังไร มันกับบ่จักหาอย่างอีห่านั่น
มันเป็นการแจ้งหรือว่าการลงทะเบียนในการทำเกษตรกรรม
ครับลงทะเบียนเอา
โอ้ย
พี่น้องเกษตรกรเอา
ผู้รู้ไปแนะนำหน่อยผู้รู้ไปแนะนำหน่อย
ไปแนะนำแน่ ว่าทำกินนี่กี่ไร่แม่นบอกเขาจะออกให้
ว่าทำการเกษตรมีพืชอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ทำการเกษตรกี่ไร่เอา มีพืชอะไรบ้างมีสวนยางก็ลงจุดไป
มีสวนมันก็ลงไป
ถ้ามีสวนมันก็ลงไปถ้ามีสวนปาล์มก็ลงไปถ้าปลูกกัญชาก็ลงไป ถ้าปลูกอันนั้น ทุเรียนก็ลงไปเนาะตามที่ จุดประสงค์นะที่ตัวเองปลูก
แต่ไม่ใช่ใบถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะมันเป็นการ ลงทะเบียนการทำเกษตรกรรมในที่ดิน
ครับ มันจะมีแบบนี้ถ้า ราคายางพารานี่ตกต่ำ ก็จะมีทางรัฐ
หรือว่าไม่ว่าจะ
นะครับออกมาช่วยเหลือ
ได้รับผลกระทบทางธรรมชาติอย่างน้ำท่วมอย่างแล้งอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาทางรัฐบาลเขาจะออกเงินมาช่วยเหลือ
อุทกภัยน้ำท่วม ครับผม
ในตัวที่เราลงทะเบียนสมุดเขียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง
ว่า ว่าจะให้ไร่ละจักบาทจักบาทเนาะแต่ก็ตามงบตามนโยบายของเขานั่นแหละว่าที่ช่วยเหลือไร่ละเท่าไหร่ไร่ละ500ไร่ละพันกันแล้วแต่
ใช่
นะครับพี่น้อง ปานามาอ้างแท่แล่เยือนเขียวนะของเฮาก็มีเนาะ
มีเห็นเลย
สิเอาจักใบ
<laughs>
มันบ่แม่นใบถือกรรมสิ
มันไม่ใช่
ทธิ์จะแม่นสูปึกสู้หนาเนาะ
มันไม่ใช่ใบกรรมสิทธิ์ ขนาดของหนูนะหนูลงไปแต่คนผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ก็คือโพ
โพ
นะคะ
อันนี้โพแบ่งให้ทำกินมันบอกให้แบ่งให้ลูกทำกิน
แต่หนูน่ะเป็นคนทำไม่เนี่ย ใช่
แล้วก็อันก็ขึ้นชื่อของลูกเป็นผู้ดูแลบัตรนี่
ดูแล
ลูกในไส้อันนี้บัตร อันนั้นน่ะลูก
ทายาทสืบสันดานข่อยนะ
อันนั้นพันลูกนอกไส้หลานนอกไส้บัดนี้
อันนั้นไม่หยังล่ะเขาเป็นลูกเต้ากันเหรอหรือเขาเป็นหยัง
ลูกนอกไส้หลานนอกไส้
ลูกน้องใส่น้องใส่ก็มีบ่
ลูกนอกมดลูกหลานนอกมดลูก
เอ่ยก็มีว่าซั่น
ครับผม
เชื่อว่าหลายๆท่านที่ทำอาชีพเกษตรกร
ครับมี
อาชีพเกษตรกรจะต้องมีนะคะในสมุดนี้นะคะเป็นการลงทะเบียนในการทำเกษตรกรรมนะ
ครับผม ครับ อันนี้
แต่ว่าลงทะเบียน สัตว์เลี้ยงไม่ได้นะตัวนี้นะจะเป็นแค่พืช นะคะ
การเกษตร
พืชการเกษตรนะคะอย่างทำนา ปลูกยางปลูกปาล์มปลูกมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเราทำมีตรงไหนตรงไหน
ถ้าเราเลี้ยงสัตว์อันนี้ผมไปทำที่อำเภอ จากกรมปศุสัตว์เนาะ
อยากถามว่าคนที่เอามาโพสต์ชุมชนนะรู้เรื่องนี้ไหม
ไม่ได้รู้หาอะไร
รู้เรื่องนี้ไหม
รู้จักอยู่บ่สมมติอย่าง
แล้วได้เปิดดูไหมว่ามีการลงทะเบียนในข้างในน่ะ
ด้านใน ครับ เขาเขียนอะไร
ได้ลงพิกัดตรงพื้นที่ตรงที่มีปัญหาหรือเปล่า
เอาล่ะพี่น้องนะครับ FC
เออ
เขาจะ
เขาได้
วายตัวนั่นวายตัวนี้ได้บัดนี้
x y ค่า x y พิกัดตรงที่
เออ รหัสเลข
ตรงที่ที่ดินที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้น่ะได้ลงในสมุดหรือเปล่า
เอาล่ะพี่น้อง
เป็น ลงสมุดเล่มไหนล่ะของใครล่ะ
เออของใครบัดนี้ของเฮาก็ม
อืม
ี
นะ
อืม
มันต้องดูเนื้อในในเล่มด้วยนะ
<laughs> ครับ อืม
ค่ะ
อืมแล้วมี
แต่คิดว่าถ้ายังจ่ายกันไม่หมดคงยังไม่มีการโอนหรอกนะ
มันบ่มีครับผมยังไม่มีการ
คงยังไม่มีการอันค่ะ
มันจ่ายกันยังไม่หมดเออ <laughs>
<laughs>
เพราะเอาของตัวเองออกมาอ้างเด้บัดนี้เพิ่นอยากตีกินเด้เอออยากตีกิน
ของปลูกยางพารา20 ไร่ของพี่ มีโฉนดได้ใช่ค่ะ
ครับมันต้องมี
มันไม่ใช่ใบกรรมสิทธิ์ในการ
บ่แม่นครับผม
ถือครองสิทธิ์นะพี่น้องสมมุติว่าที่ดินมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันจะเป็นโฉนดสปกหรืออะไรก็ช่างแต่สมุดเขียวสามารถลงได้
เขาจะไป ครับ
ทุกแบบเข้าใจบ่
ครับ เพราะ
ถึงพี่จะไม่มีอะไรเลยเสียภาษีดอกหญ้าหรืออะไรก็ช่าง
เขาก็ขึ้นให้
แต่เขาก็ลงให้ในสมุดเขียวนะคะว่าเรามีการทำการเกษตรกรรมจริงๆในที่ดินแบบนี้
อืมเพราะว่า เพราะว่าเขาจะไปขึ้นในระบบคอมพิวเตอร์เขากดตืดโอ้โหจักโลดแหละพี่น้องแม่นบ่
ค่ะ
เขารันข้อมูลออกมาก็กูเห็นโลดแหล้วแม่นบ่
มันบ่แม่นกรรมสิทธิ์การถือครองที่
จังหวะ
จ้ะ
มันเป็นจังไดยังเป็นแนวนั้น
มัน เอาคือจังได๋
ยังออกมาอ้างคือจังได
เอามาอ้างเนี่ย
<laughs>
อ้างว่ามี
โอ้ย อันสมุดเขียวนะ
เขาว่าจังไดล่ะเขาว่ามีการ มีหลักฐาน
ทำเกษตรแบบนี้บ่
มีหลักฐาน มีหลักฐานบ่
เออ
หลักฐานในการทำนี่บ่
จ่ายกันยังบ่หมดดอกพี่น้องนะครับยังบ่ได้เฮ็ดดอก
แมนค่ะพี่ซัมซุงเกษตรเลี้ยงการเลี้ยงสัตว์ก็ต้องไปปศุสัตว์นะจ๊ะ
ครับอำเภอ
ในสมุดเขียวจะไม่มีนะในสมุดเขียวลงไม่ได้นะจ๊ะ
ถ้าของผมนี่เนาะมีวัวมีควายนี่จักตัวจักตัว
ของเรานี่ ใช่ไปปศุสัตว์อำเภอนะของแต่ละอำเภอนะมีวัวเท่าใดมีควายเท่าใดตัวผู้เท่าใดตัวเมียเท่าใดลักษณะตัวใดตัวใดเขาก็จะ
เออ อืม ครับ สีหยังสีหยังเออ
ทำเป็นทะเบียน เขาจะทำทะเบียนให้
ค่อยไปอำเภอเลยเพราะอะไรถ้าขึ้นในระบบคอมเขาแล้วเอาถือผ้าตายเขาซอยเหลือเป็นโรคเป็นภัยตายเขาซอยเหลือมันมี
โรคปากเท้าเปื่อยอะไรพวกนี้เข้ามาในพื้นที่ไป
ระบุ เออ คือลำปีแบบนี้เขาก็เข้ามาช่วย
เขาก็เข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
นั่นเป็นการลงทะเบียน
เออ ลงทะเบียนไว้
นะ
เออมักไหลว่าในได้บัตรนี่
บักหลายว่าเป็นการขออนุญาต
ขออนุญาต
<laughs>
<laughs> จักแล้วกูก็เล่นไปอำเภอเลยแหล้ว
ก็แล่นอำเภอ
เออ เขาก็ลงให้ แม่นบ่พี่น้อง ก็ไปกรมปศุสัตว์พู้นแหละ
แล้วในการลงทะเบียนน่ะ มันจะง่ายเนี่ยมันจะง่ายยังไง มันจะง่ายเวลาเราขายแล้วย้ายเคลื่อนย้ายอะนะพี่น้อง
เคลื่อนย้ายสัตว์
เคลื่อนย้ายสัตว์น่ะ เออถ้าเราลงทะเบียนแล้วมันจะง่ายในการเคลื่อนย้ายสัตว์ไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนี้น่ะ เออเราสามารถไป
มันมีข้อมูล
เราสามารถไปขอใบเคลื่อนย้ายสัตว์น่ะเออมันง่าย นะ
มันจะไม่โดนว่าโดนด่านกักกันสัตว์
ใช่ มันจะมีด่านกักกันสัตว์อยู่แต่ละจังหวัดอะเนาะ
เออเขาตรวจโรคเพราะอะไรเขาเข้มงวด
เวลาเราขายอ่ะเราก็เอาใบนี้ไปให้คนซื้อแบบไปเลยเอาไปสบายเลยนะคะ